ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้โฟพามาเดินที่วินเทอร์แลนด์ สวยงามมากๆ มันเป็นแบบเป็นงานวัด <laughs> มากับแพทริก เฮ้ยมีของกิน มีขนมเยอะแยะเลยค่ะ มีของกิน นี่ เค้ก เราจะไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้โฟใส่ ผ้าพันคอแบบใหญ่มาก เพราะว่ามันหนาว วันนี้หนาวสุดๆ พาเดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย แพทริก
Zo, Katje?
นะ
Kom maar.
ดา ลังสตาร์ มีของขายเยอะแยะเลย
Niet hè?
นี่ <laughs> Dat is mooi, hè?
Ja, dat is een muts.
มาดูหมวก น่ารัก เอ็มก็จะมีพวกร้านขายของ มีร้านแบบนั่งเขา แบบช่วงใกล้ปีใหม่ ช่วงใกล้คริสต์มาสอะค่ะ ตรงนี้จะแบบจะเยอะมาก ของกินอร่อยๆ กิน เยอะแยะมากมาย มี มันก็จะมีพวกเครื่องเล่นด้วยค่ะ มีเครื่องเล่น มีอาหาร
Zo, Pina? Ja?
นี่
Eens kijken.
แล้วแพทริกเข้าไปดูของก่อนนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยไปต่อกันนะคะ